เข้าใจว่าที่ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นได้อธิบายน่าจะแถวๆราวๆสี่ครั้ง
ครับ
แล้วจากโทษสี่สิบกว่าปีก็ในท้ายที่สุดก็เหลือสิบปี เอาจำง่ายๆตัวเลขก็คือโทษจำคุกที่จะได้รับการจำคุกจริงๆนั้นคือสิบปี
อืม ครับ
ทีนี้สิบปีนั้นได้รับโทษจำคุกจริงไปแล้วสองในสาม
อือฮึ
ฉะนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะพักโทษได้ พักโทษออกมาก็คือไม่ต้องรับโทษในเรือนจำ แต่คล้ายๆกับว่ามาคุมประพฤติอยู่ข้างนอกอีกเป็นเวลาหนึ่งในสาม
ครับ
ดังนั้นสิบ
อืม
ปีนี้ สิบ ปีที่รับโทษแล้วลดโทษเหลือ สิบ ปีนั้นได้ เอ่อ รับการจำคุกมาแล้ว สองในสาม ซึ่งท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นายสหการเพชรนรินทร์ก็บอกว่าตามปกติเมื่อนักโทษหรือผู้ต้องขังรายใดเข้าข่ายการพักโทษ ก็จะต้องเสนอรายชื่อเข้าสู่ผู้บริหารราชทัณฑ์ในการพิจารณา ถือเป็นระเบียบตามปกติของราชทัณฑ์ เมื่อกี้ที่พี่ชาติบอกว่าได้เข้าการพิจารณาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือนี่แหละครับ
อืม
เข้าสู่การพิจารณา
ครับ อืม
ตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ นี่เป็นระเบียบของกรมราชทัณฑ์ที่ผู้ที่จะอนุมัติอนุญาตหรือกรองแล้วแล้วก็อนุญาตหรือไม่อนุญาตก็คือผู้บริหารของราชทัณฑ์
ครับ ครับ
ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์อธิบายอย่างนี้ครับ การถูกพักโทษไม่ได้หมายความว่าสิ้นสุดระยะเวลาจำคุก แต่เป็นการพักโทษชั่วคราว
อือฮึ
เป็นการพักโทษชั่วคราว ก็มีการพิจารณาให้ใส่กำไร อี เอ็ม นะครับ
อือฮึ
นี่ก็เป็นกรณีของระเบียบของทางกรมราชทัณฑ์ที่
ครับ
นั่นแหละอย่างที่เขาพูดพูดกันว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยของเดิมนั้นนึกว่ามีอยู่สามทอด มีชั้นต้นก็คือตำรวจ
ครับ
ชั้นกลางก็คืออัยการ แล้วก็ชั้นปลายก็คือกระบวนการทางศาล แต่ยังมีกระบวนการที่สี่นี้อีกนะฮะ ที่จะเรียกได้ว่าให้เป็นคุณให้เป็นโทษสำหรับผู้ที่รับโทษจากกระบวนการที่สามมาแล้ว
อือฮึ
ก็ถือได้ว่าอันนี้ก็เป็นไปตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ที่มีอยู่ที่ได้กำหนดออกมานะครับ
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าใครก็ตามที่ได้รับโทษจริงในการจำคุกไปแล้ว
ครับ
สองในสาม ของโทษนะครับ ที่เหลืออีก หนึ่งในสาม
อืม ๆ
ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ที่จะเสนอชื่อให้พิจารณาได้หมด แต่จะพิจารณา
ครับ
อนุญาตไม่อนุญาตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นว่าก็คงจะส่วนใหญ่จริงๆ หรือทั้งหมด
อือๆ
ผมก็ไม่แน่ใจในสถิติที่ราชทัณฑ์มีว่า
ครับ
ทุกคนที่ได้รับการเสนอชื่อเมื่อรับโทษแล้ว สองในสาม เนี่ย เหลืออีกโทษแค่ หนึ่งในสาม นั้น เมื่อมันเป็นอัตโนมัติหรือเปล่า
อือ ๆ
อัตโนมัติในแง่ว่าต้องเสนอชื่อเข้ามาผู้บริหารราชทัณฑ์ และสองอัตโนมัติในเชิงว่าเมื่อถูกเสนอชื่อมาแล้ว ก็มักจะได้รับการอนุญาตใช่หรือไม่ เพราะเหมือนผมจะจำได้แวบๆว่าพี่คึกเทพไทยเสนพงษ์อ่ะ
อาครับ
คุณเทพไทยนี้เขาก็เหมือนกับเขาเคยบอกว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ที่เคยจะได้รับการพักโทษแต่ไม่ได้รับการพิจารณา
ผมว่ามันอาจจะได้จะเป็น
ครับ
เอ่อ บทเรียนหรือว่าภาพที่สอนให้กับนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตเนี่ย เราต้องพึงสังวรจริงๆนะครับพี่หมู
กรณีของคุณบุญทรงเนี่ยได้รับการพักโทษนั้น
อืม
เดี๋ยวต่อไปผมก็เชื่อว่านะ ก็คงจะมีประเด็นที่จะต้องได้มาหยิบมาพิจารณาแล้วก็ขยี้ปมเรื่องอะไรในทางการรับโทษในกระบวนการยุติธรรมอะไรกันต่อไปอีกนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นคงไม่จบเท่านี้
อืมๆ ครับ
เนื่องจากว่า
อืม
เอ่อ วันนี้ก็ไม่ได้เคยได้ยินข่าวอะไรล่วงหน้ามาก่อนว่าคุณบุญทรงเนี่ยจะได้รับการพักโทษ เพราะว่า
ครับ
ไม่มีข้อมูลเล็ดลอดออกมาว่าตอนนี้คุณบุญทรงนะได้รับการลดโทษแล้ว เอ่อ เหลือท้ายสุดเหลือสิบปีนะ ตอนนี้จำคุกไปได้แล้วใกล้สองในสามแล้ว
อือฮึ
จะได้รับการพักโทษวันนั้นวันนี้ไม่มีข่าวเล็ดลอดออกมา เนื่องจากก็เข้าใจอีกว่าว่าราชทัณฑ์เขาก็คงไม่อยากบอกอยู่แล้ว
อา
รู้
ครับ
รู้อยู่แล้วว่าบอกออกไปหรืออะไรออกไปเป็นประเด็น
ครับ
เป็นประเด็น ซึ่งมันจะเป็น เป็นประเด็น มันจะไปกองรวมเป็นประเด็นทางการเมือง
อืม
เรื่องของเรื่อง
ครับ
<coughs> เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่ากรณีของ กรณีของคุณบุญทรงนั้นเนี่ย
อือฮึ
ก็ตั้งแต่ต้นตอนที่ถูกตัดสินจำคุกนั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาเยอะแล้ว
ครับ
ว่าเป็นรัฐมนตรีในฐานะที่รับโทษ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
อืมอืม
ที่ดำเนินการเรื่องโครงการจำนำข้าว
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย คุณบุญทรงรู้เรื่องเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่ามีใครสั่งให้ทำจำนำข้าวอะไรต่างๆแล้วก็ต้องมารับโทษทัณฑ์ก็อะไรอย่างนี้นะ
อือฮึ ครับ อืมอืมอืม
รับโทษแล้วก็เอ่ออยู่ในเรือนจำ
ครับ
แต่เพียงก็เรียกว่าไม่กี่คน
อือฮึ
ในกรณีที่เกี่ยวเนื่องกับคดีจำนำข้าวก็คือคุณยิ่งลักษณ์เขาก็ไม่อยู่
ครับ
ครับ ซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วผมไม่ย้อนไปไกล
อืมอืม ครับ
ว่านี่แหละก็คือมันเป็นเรื่องที่คุณบุญทรงเนี่ยต้องมารับชะตากรรมในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไป
อืมอืมอืม
และแล้วพอมาถึงการพักโทษในวันนี้มันก็จะเป็นประเด็นอีก
ครับ
เพราะว่า
อ่า
เดี๋ยวก็มีคนไปจับตามองอีกนะครับว่าตอนนี้กรมราชทัณฑ์เนี่ยรู้สึกว่าทำงานเข้าตาทางการเมืองหรือเปล่าอาจจะอีกแหละจะอีกแหละนะจะอีกแหละอีกแหละอีกแหละ
<laughs> คุณ บุญทรงนี่เป็นสมาชิกของเพื่อไทยเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นถ้าจำไม่ผิดนะพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนแล้วก็มาพรรคเพื่อไทยเลยนะไม่ได้ย้ายพรรคไปไหนเลย
ครับ
ครับแต่ก่อนนี้
อ่า
ได้รับตำแหน่งเป็นเป็นสสอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะก่อนที่จะมารับตำแหน่งนี้รัฐมนตรีช่วยคลังแล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อยู่ในกลุ่มของของสสภาคเหนือ